Rock your body, come on everybody. Somebody stop me when I dance, I'm losing control. Just see me all, this is stereo. I wanna have my
วันนี้พี่โอผมมานี่พี่โอผมอุ้มแล้วเนี่ย
นั่นไง
วันนี้พี่โอผมใส่เกียร์มัวครับ
เมื่อวานมีคลิปหลุดครับคลิปหลุด พี่โอเลยไม่ได้มาในวันนี้
พี่ต้นครับพี่ต้น หลังคาพี่รับได้ไหมอ่ะ
ได้เหรอพี่
3 คนกดไป200 กว่าโล
ขอเสียงตบมือกำลังใจให้น้องๆ3คนหน่อยครับผม
โอ้โหเงียบเลยเงียบเลย เอาขอเสียงให้น้องหน่อยเร็ว ไม่ได้ยินเลย Test test เดี๋ยว